Team destroyed the turret.
นะกันนี่ ตายแน่ มาละจ้า
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
มา แล้ว
Smash them! Request all troops deployed!
เขาแค่กระปอย
Let's get this show on the road.
เอากดไม่ได้งงมากแม่ วันแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเราได้เจอเพื่อนไง ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไหมแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้ไหม ไม่เลย
Enemy taking purple.
แบบไฮเอาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ปะ Tell me where my future right is. You need to come to Thailand, you know. You're not in Thailand.
Let's show 'em we mean business.
How have future with me? You need to come.
Blood.
Yeah. Oh my god.
Enemy. Stay down.
แป๊บนึงนะ รู้สึกเหมือน ไม่สนิทกับใคร
This is a stick-up!
อ๋อ เก่งๆใช่ไหม เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็สนิท ใช่ เรียนหนักป้าปกติอ่ะ
I don't play by the rules.
เรียน ทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ หรือเปล่า ใช่ไหม
Line 'em up! Huh, take a dirt nap.
โอเคระวังนะ อุ
I'm coming for you.
ไม่คอมเมนต์ for you
Ally has been slain.
ว้าวว้าวว้าว
Line 'em up!
อ้าวไม่โดนนะอุ
I don't play by the rules.
ได้อยู่ได้อยู่ ได้เลิศมาก ตัวนี้เล่นแล้วไม่ค่อยเข้ามือหรอ
It feels good to be bad.
นี่ก็แล้วแต่วันอะ <laughs> ก็ไม่ได้เข้ามือทุกวัน บางวันก็เล่นไม่ น่าจะยุ่งยุ่งแหละ
Be yourself and blaze your own trail.
หรอ เรียนจะยุ่งด้วยหรอ จริงป่ะ ว้าว
Been slain.
มันแรงอย่างนี้วะ
They
โอเคละลาก่อนเรียบร้อย
got me.
แรงมาก เอาฟิลไปเลย <laughs> อะไรวะ มันแรงได้ขนาดนี้งงอ่ะ
Let's get back in the saddle. The name's Ixia. Remember it.
ชอบฟิล แรงมากเลยอ่ะ
Request backup.
ดูอีกทีฉันตุยไปละ อะไรอ่ะ มันแรง ได้ขนาด
The enemy has slain the turtle. Has been slain.
ไม่ไอลมมันอยู่นี่อ่ะ ไว้มันจับฉันแล้ว ไว้ ทำไม ทำไม2-1มันเก่งมากหรอ ไม่ทำแบบนี้
Good game.
ทำไมทำแบบนี้กับฉัน ขอบคุณค่ะพี่บา
Don't worry, this ain't my first rodeo.
ขอบคุณมากนะโอ้ไม่น่ารอดละ เบื่อ
Slain.
โดนลูมมา ไม่รอด ชอบใจนะชอบใจนะพี่สำหรับ ดาวตา
Isn't starting over part of the fun?
ที่แล้วอ๋อขอบใจขอบ ฉันอ่านผิด <laughs> ขอบยินดีค่ะยินดีมากเลยขอบใจเหมือนกันขอบใจที่มาแบกด้วยนะ ขอบใจมากๆ I put a picture of my future while in my mobile ACC
Just stand back and watch me work.
I post a picture of my future while in my where
Ally has been slain.
really where
Enemy rampage.
นึงนะ
An enemy has been slain. Ally has been slain.
ไว้
Take a dirt nap. Request backup. You have slain an enemy. You have been slain.
อุ๊ยตุย
They got
ไม่มีคนสนาแน่เยอะจังเลยอ่ะจะบ้า
me.
Oh my god ดูพี่เขียนคิดถึงอยากไปหาจังเลยหาที่ไหนเอ่ย มา หาแซมมี่เหรอแซม
Our turret starting over part of the fun.
มี่อยู่กรุงเทพนะพี่บาส นี่แหละปัญหาตัวนี้ผมเล่นโคตรโดนลุมอ๋อเออใช่มันต้องมีคนคอยดูแลอะ ตัวนี้ถ้าไม่มีคนดูแลนี้เล่นยากมาก
Killing spree.
สุด
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
ๆแต่ว่า ตานี้ได้อยู่ ยังไม่แย่มาก โหแฟนนี้โคตรแรงเลยอ่ะพระเจ้าช่วย ฉันโดนตีสองสามทีก็หายละ Yes take a look โอเค เดี๋ยวรอตี
Isn't starting over part of the fun?
เต่านะ ตีเต่าปะ เดี๋ยวฉันเอาอันนี้ก่อน เพน นี้เพนนี้
Our turret is under attack. Let's show 'em.
คือเขาจะไม่ไปเลนอื่นเลยใช่ปะ จริง
Ally has been
อ่ะไม่รอดละ
slain.
Got me.
ข้างบนนะไม่มีใครช่วยฉันเลยอ่ะทำไงดีวะแต่ผมคิดว่าพี่เล่นนางอิงเก่งมากนะ ตอนนี้ก็เล่นไม่ได้ คือถ้าฉันจะเล่นได้ต่อเมื่อต้อง มีคนดูแลฉันนะ
Our turret is under attack. Let's get back in the saddle.
อืม ไม่ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันยาก เทอมนี้มีเรียนจีนด้วยอ๋อถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามได้นะ
The more they look down on me, the more motivated I get.
เดี๋ยว บอก เบื่อ
You have
ลาก่อน เห็นปะ ตุยง่ายมากเลยอะเริ่มละเริ่มละเริ่มไม่ชอบใจละตัวนี้ สู้ยากอ่ะฉันเหมือนเป็นเป้าหมายเลยอะ
The enemy has slain the turtle.
เริ่มละ เริ่มงอแงละ <laughs> สู้ไม่ได้ก็โวยวาย
Back in the saddle.
จริงสู้ไม่ได้โวยวายอย่างเดียว มันไม่ได้อ่ะทำไงดีอ่ะ ตะวันนาน่าละนาน่าอยู่นี่ นานา ช่วยด้วย เนี่ยมันทำอะไรของมันเนี่ย ทำอะไร Inclusion my beautiful <laughs> Thank you thank you so much ตอนนี้มันต้องมีแทนเหรียญอ่ะ ไม่เป็นไรดูแลตัวเองได้ ไม่เข้าใจทุกคำทุกอย่างเลยยากมาก เราต้องเริ่มจากง่ายๆก่อนใช่เริ่มจากพินยิมอะไรอย่างนี้ก่อน ถ้าพินยิมเราเข้าใจปุ๊บอะเดี๋ยวต่อมาก็จะจำคำศัพท์
Retreat.
ได้แล้วก็จะง่ายขึ้น
Team destroyed the turret.
นะแฟนมี ได้แน่เบื่อ
A new gadget.
มันมีคน ไม่ได้ไม่มีคนดูให้ฉันเป็นเป้านิ่ง ตุยไปเลย แต่
Our turret has been destroyed.
ตำแหน่งการเขียน พินยิมก็มีตั้งหลายเงื่อนไข พินยิมเหรอเออใช่มันจริงๆมันคล้ายๆพยัญชนะกับสระ ใช่พอๆกันเลย
Let's get back in the saddle.
แล้วก็วันอายุ เหมือนกันเป๊ะ แต่ว่ามันยากตรงที่ต้องจำนี้แหละ
Slain an enemy.
มันยากตรงจำ ภาษาจีนคำศัพท์มันจำเยอะอ่ะ จะยากตรงนี้แหละ
Our turret has been destroyed.
มันจะงงๆนิดนึง
Our turret is under attack.
ถ้าอังกฤษก็เอ้า มันอังกฤษมันก็ต้องจำพวกสะกดเนาะ ใช่ พอๆกันเลย
Our turret has been destroyed.
ต้องจำ เออไม่มีอะไรง่ายเลยชีวิตนี้ ทุกอย่างยากไปหมดเนาะ ยากทุกอย่าง ผมไปเล่นปังไปผมไปเล่นบ้างดีกว่าแต่ตอนนี้ฝึก
Let's get back in the saddle.
ลินหลิงอยู่งงตรงอันติเอ้ยยังเล่นไม่ได้เลยอะ <laughs> ฉันเล่นป่าไม่เป็นเลย เกมนี้เล่นแต่นักยิง เล่นได้แค่นักยิงอย่างเดียว ตัวอื่นคือแบบไม่รอด เล่น ไม่ได้
Ally has been slain.
ไว้ตัวไปละกลับดีกว่า ตอนนี้ก็เล่นยากมีแฟนนิกด้วยอะ แบบโดนเข้าก็คือ ตุยแน่ตีโคตรแรงเลยพระเจ้า พระเจ้าช่วย
Don't worry, this ain't my first rodeo.
ระวังนะโอ้ยข้างบนป้อมบนป้อมบน
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
น่าจะพังละ ยากอ่ะตอนนี้โคตรยากเลย ทำไงด
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
ี แล้วมาแล้วมาแล้ว
Request backup!
ระวังนะ
Line 'em up! This is a stick-up!
อ้าวบวกกันเหรอ
Our inhibitor turret is under attack.
อ๋อยัง
Enemy has slain Lord.
ข้างล่างอ่ะเนี่ยเราโดน ดันช่ำเลยอ่ะ
Our turret has been destroyed.
โอ้ย โอ้ไม่รอด
They
<laughs> เป็นกระป๋องทราย ต่อยช่ำลาก่อน สู้ๆพี่เข้ามาครับขอบคุณค่ะ แต่ตาหน้าไม่น่าจะรอดแล้วตานี้ไม่รอด
Enemy legendary! Shut down! An ally has been slain.
ตอนนี้อ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะ เครียด ทำไงดีช่วยด้วย ตรงข้ามมันแบบ
Let's get back in the saddle.
สยองอ่ะ เออ
Light 'em up! Here comes the fireworks.
อันตีแล้วอันตีแล้ว
Under attack.
ได้ปะ
Good shot!
อ๋อได้อยู่ เค ข้างล่าง ข้างล่าง
Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
เอาป้อมกลางบอเออไม่ใช่ ด้านกลาง น่าจะสู้ได้เนาะ
An enemy has been slain.
โลมันมานะ
Light 'em up! Nothing like a good battle to test my latest invention.
อ้าว สวัสดีคุณ สิงห์ว้าว
Double kill.
อ้าวเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ เดี๋ยวต้องเข้าตามเลขห้องเด้อเข้าตามเลข ห้อง
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
กลับก่อนนะกลับก่อน เกือบไม่รอดละเกือบได้ไปหาพระเจ้าละ เฮ้ยชีวิต ที่แรงอะไรหรอครับ เพิ่งขึ้นจากอีปิดอะแรง แรงอะไรวะตำนานเหรอ ใช่เพิ่งขึ้นจากอีปิด แต่ไม่แน่ใจ <laughs> I have a beautiful why do you still love me? What about you mean? ชนะกี่ตาแล้วสองตาแล้วค่ะ What about you mean? I don't understand. Yeah.
Light 'em up! What an eye opener! Turret is under attack. Instant kill!
Why?
Slain an enemy!
Why? หูอะไรวะเนี่ย ใช่พี่ตำนานตำนานใช่ไหมฉันอยู่ คือดำนานจ้ะ ได้อยู่นะ ตอนนี้เริ่มสู้ได้นิดนึง ยังไหวอยู่ยังไหว อยู่
Your team destroyed a turret.
ยังไหวอยู่นะคะทุกคน เอา ไหวปะ
Your team destroyed a turret.
ระวังนะ
Starting over part of the fun.
ตีหลอดไหมกลับมาตีหลอดปะ
Attack the Lord.
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งตุยนะ
Initiate retreat.
มาตีหลอดกันเถอะ
Attack the Lord. Enemy double kill.
เอา ทำมาละ
Unstoppable!
วาย
Perfect shot!
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Light 'em up!
ฟินิชฟิ นิช
Slain an enemy.
วายเพื่อน โอ เค
Monster kill.
ระวังนะ เดี๋ยวนี้ตีกับแผงนี่แหละ
The name's Ixia.
ได้อยู่
Remember it.
ได้ปะวะ
I don't play by the rules.
เอ้า แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค
An ally has slain Lord.
เรียบร้อยเรียบร้อยจ้า
Your team destroyed a turret. Now, are you?
นาน่า อย่าเป็นตุ๊กตาน้อยละ มาแล้วมา แล้ว
Mayhem is a great source of inspiration.
โอ้ยทำไมมันต้องเป็นฉัน
Here comes the fireworks.
ได้อยู่
Godlike. Your team destroyed a turret.
โรมันเข้ามาหาฉันคนแรก
An enemy has been slain.
เลย น่ากลัวมาก
Light 'em up!
ได้อยู่
Legendary! Perfect shot!
วาย
You have
ตุยเลย ใช่ปะ ได้อยู่
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
เย้น่าจะชนะละ
Double kill. Wiped out.
ชนะแล้ว เดี๋ยวรีห้องให้นะ เดี๋ยวรีห้องให้
Victory!
Victory